สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลายๆท่านกำลังทยอยหยุดวันสงกรานต์กันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดนะคะของหลายๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยมาแจ้งโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับก่อนที่จะหยุดสงกรานต์นะคะ ต้อนรับนะคะ เทศกาลสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ ในวันปีใหม่ไทยทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้เฮงๆต้อนรับนะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยจะมาแจ้งโปรโมชั่นนะคะ ดีๆสำหรับลูกค้าที่ติดตามช่อง YouTube นะคะ รถตู้ของปุ้ยเพชรยนต์อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ปุ้ยมาแจ้งนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นขับฟรี หกสิบ วันนะคะ บอกได้เลยว่า โปรโมชั่นนะคะ เฉพาะคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นขับฟรี หกสิบ วันนะคะ รีบติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตมารีวิวเป็นคันนี้นะคะ เป็นรถตู้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เครื่อง เครื่อง สามพัน ดีเซลนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สำหรับคันนี้เป็นดีเซลนะคะ ไม่ใช่รถปลดป้ายมาขายนะคะ รับประกันเลยในส่วนตรงนี้นะคะ คันนี้จะได้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ แต่งมาให้ แต่งมาให้เบื้องต้นนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ นะคะ ใส่ขอบคิ้วนะคะ แบบโครเมียมมาให้หมดเลยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ แท้ นะคะ เป็นเครื่อง สามพัน ดีเซล นะคะ รถเครื่องยนต์เดิมๆ สภาพรถเดิมๆนะคะ ขับฟรีไปเลยนะคะ เฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ หกสิบ วันนะคะ ลูกค้ามีเครดิตสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้านะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะคะที่ นะคะ ต้องการสนใจรถนะคะ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ทักไลน์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่แอดไลน์แล้วนะคะ แอดไลน์แล้วก็ทักทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่าปุ้ยจะเห็นข้อความของลูกค้า แต่ถ้าเกิดไม่ทักมานะคะ จะไม่เห็นนะคะ การตอบโต้นะคะ ในไลน์ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนค่อนข้างเต็มนะคะ ขออนุญาตลูกค้านิดนึงนะคะ ลูกค้าแอดไลน์เสร็จแล้วก็ทักทักสติกเกอร์ หรือนะคะ ทักข้อความมาได้เลยนะคะ ปุ้ยจะตอบกลับทุก ทุกเมสเสจนะคะทุกข้อความนะคะลูกค้าที่สนใจตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าได้รับความสนใจเยอะมากกับรถตู้ล็อตนี้นะคะที่กำลังเข้ามาใหม่นะคะตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะยี่สิบคันล็อตแรกนะคะเดี๋ยวจะเข้ามาเพิ่มอีกประมาณห้าสิบคัน นะคะบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะกับราคาสุดพิเศษแบบนี้รถคัดมาให้ทุกคันเลยนะคะไม่นะคะบอกได้เลยว่าไม่หลักหมื่นถึงหลักแสนต้นเท่านั้นนะคะสภาพรถเดิมๆไม่มีชนสภาพรถนะคะเครื่องยนต์เดิมๆนะคะรถไม่ช้ำนะคะลูกค้าที่สนใจ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะบริษัทเพชรยนต์ของเราเปิดทุกวันนะคะสงกรานต์ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ไปไหนนะคะติดต่อสอบถามปุ้ยมาได้ค่ะปุ้ยอยู่ที่บริษัททุกวันนะคะช่วงสงกรานต์นะคะไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะลูกค้าที่ ที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวจะปล่อยคลิปนี้ออกไปนะคะลูกค้าที่สนใจช่วงสงกรานต์นะคะรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นรถตู้ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะจะได้จอภายในห้องผู้โดยสารเรียบร้อยนะคะมีจอภายในห้องผู้โดยสารเรียบร้อยนะคะเป็นเบาะ วี ไอ พี เบาะ วี ไอ พี แปดที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะแต่งมาให้พร้อมแม็กเลยนะคะลูกค้าที่สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมรอบคันนะคะรับประกันรถเครื่องยนต์เดิมไม่มีประวัติการชนมานะคะคันนี้นะคะรถทุกคันนะคะเรารับประกันให้ทุกคันนะคะหนึ่งไม่มีประวัติการชนนะคะ รถสวยเดิมๆนะคะไม่มีรถป้ายเหลืองปะปนแน่นอนนะคะในส่วนตรงนี้ บอกได้เลยว่าคุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะมาพร้อมแม็ก มาพร้อมแม็กนะคะสี่ล้อเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะขออนุญาตพาชมภายในนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังด้านหน้าหมดเลยนะคะเบาะหนัง ด้านหน้านะคะ อ่าลูกค้าที่สนใจนะคะเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะปุ้ยจะแถมจอ Android ให้นะคะเชื่อมต่อกับจอห้องผู้โดยสารให้นะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นจอวิทยุธรรมดานะคะแต่ลูกค้าที่สนใจเฉพาะคลิปนี้แล้วก็รถคันนี้นะคะปุ้ยแถมนะคะจอ Android ให้พิเศษไปเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องไปติดเองเพิ่มนะคะสำหรับคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะแล้วก็แถมจอ Android ให้หนึ่งชุดนะคะท่านใดที่สนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้มาพร้อมจอกลางมาแล้วลำโพงติดให้เรียบร้อยเดี๋ยวนะคะลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะหกเจ็ดสี่เจ็ดในคลิปนี้เท่านั้นติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะเดี๋ยวปุ้ยจะแถมจอ Android ให้นะคะแถมจอ Android ให้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมรอบคันนะคะคันนี้นะคะสภาพรถนะคะบอกได้เลยว่า สภาพรถคันนี้บอกได้เลยว่าสวยนะคะ คันนี้นะคะมีโหลดมาให้ นะคะ มีโหลดมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ติดปลายท่อมาให้ด้วยนะคะคันนี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ รถนะคะรถตู้สไตล์พร้อมวิ่งแบบนี้นะคะ พร้อมวิ่งงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เอาใจวัยรุ่นกันหน่อยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ อ่า มาดูภายในกันนิดนึงนะคะสำหรับภายในคันนี้หลังคาเดิมนะคะแอร์เดิมมีจอ Android ติดมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของลำโพงพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะแปดที่นั่งนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมรีบติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ สนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ แล้วมาพบกันที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่อง รถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย พร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะดูรีวิวรถคันไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ